อ๋อตอนครับจะไปแล้ว โอเคครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาพูดเรื่องชวนชมกันนะครับผมชวนชม การเสียบชวนชมนะเรามีชวนชมที่ตอใหญ่ที่บ้านแล้วก็จะมีกิ่งลำกิ่งที่แข็งอย่างนี้แข็งกระด้าน แข็งกระด้านแบบโอ้ยบอกว่าจัดไหม แข็งกระด้านกระด้านยังไงวะ <laughs> ถ้าแข็งนะแก่อายุมากเกินไปจะเสียบยากนะถ้าจะเสียบแบบนี้เราเสียบไม่ติดหรอกต้องตัดกิ่งก่อนตัดนะให้เขาออกกิ่งมาใหม่ให้กิ่งเขาเรียกว่าทำทำสาวนั่นแหละทำสาวทำให้กิ่งออกมาใหม่ทำให้กิ่งอ่อนเรียกว่ากิ่งสาว เราค่อยมาเสียบ ก่อนการการทำสาวเราก็ต้องให้ปุ๋ยไปด้วยสำคัญนะครับผมการทำสาวให้ปุ๋ยด้วยนะ ถ้าไม่ให้ปุ๋ยเนี่ย ถ้าไม่ให้ปุ๋ยกิ่งจะไม่อวบไม่โตแล้วก็ไม่สามารถเอามาเสียบได้มาทำได้ คำตอบเดียวทำทำชมนะแต่ก่อนผมไม่ค่อยพูดเรื่องปุ๋ยหรอกผม ไม่มีปุ๋ยใส่เดี๋ยวนี้ผมพอมีปุ๋ยใส่นิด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 หน่อยหน่อย ปุ๋ยเท่านั้น นี่คือปุ๋ย ให้ปุ๋ย และการ แต่งฟอร์มชวนชมเช่นกัน อันนี้ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์แดดอันนี้แดดเผานะแดดเผานะแบบนี้นะ เพราะว่าไม่ค่อยรดน้ำเอาอันนี้รดน้ำเอา แล้วก็ตัดแต่งกิ่ง หลังตัดทำไงกิ่งจะใหญ่แบบนี้ ปุ๋ยเท่านั้นนะ ปุ๋ยเท่านั้น ไม่มีอะไรเลย ปุ๋ยอย่างเดียว ถ้าไม่ให้ปุ๋ยยังไงกิ่งเหล่านี้ก็ไม่โตไม่อวบไม่สวยนะ ไม่สวยแน่นอน อันนี้ปุ๋ยเท่านั้น สำหรับยนชนที่เราเสียบแล้ว ต้องการเลี้ยงดูให้สวยงาม หรือเราจะซื้อไปปลูกแล้วไปปลูกไปเลี้ยง เราต้องปลูกให้เขา รากเดินก่อนนะ ให้โอเคไม้ติดก่อนเราถึงให้ปุ๋ยได้ ปุ๋ยเท่านั้น นี่คือปุ๋ย ปุ๋ย นะครับผม แล้วก็นี่ก็ปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้นะครับผมสูตรยี่สิบยี่สิบยี่สิบนะครับผม อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะ เร่ง การเตรียมเติบโต นะ ดอกก็ให้ด้วย แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ดอกก็จะเป็นปุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะ ต้องการให้ดอกแบบเต็มต้นนั้นก็ใช้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นปุ๋ยที่เร่งให้สวยงาม แต่ว่าปุ๋ยตัวนี้ให้ดอกไหมให้ดอกเช่นกัน ให้ดอกดีเช่นกัน อันนี้มาพูดให้รู้นะ ให้เข้าใจว่าเลี้ยงเงินเชื่อหมัดปุ๋ยเท่านั้น <laughs> แต่ว่าอันนี้ช่วงนี้นะช่วงหนาวจะเข้าร้อนชวนชมจะงามได้ไวมากถ้าเราใส่ปุ๋ยนะครับผม แต่ว่าในช่วง ต้นฝนนะ มีฝนลงมาช่วงต้นฝนนั่นชวนชมมันไม่ต้องให้ปุ๋ย เพราะว่าช่วงนั้นฝนตกลงมา ฝนจะมีออกซิเจนในน้ำฝนทำให้ชมงามได้รวดเร็วไวทันตาเห็นแล้วก็กิ่งจะยาวยืดไวมาก แต่ว่าในช่วงที่ชมเราไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงาม ใช่ไหมคุณนะคุณป้านะกิ่งเล็กๆผอมๆนั่นแหละ ไม่มีใบใบมีไหมใบไม่มีกิ่งเล็กไหมกิ่งเล็กกิ่งผอม ลำต้นไม่สมบูรณ์ไม่สวยนั่นคือปุ๋ยเท่านั้นชวนชมขาดปุ๋ยเท่านั้น ชวนชมจะงามได้นะครับผม ปุ๋ยนะครับผม อันนี้เรื่องจริงนะดินจะดีแค่ไหนก็ตามนะหากเราไม่ให้ปุ๋ยชวนชมก็ไม่มีทางที่จะงามได้ด้วยนะไม่มีทางงามได้ด้วย อันนี้ก็ดินบ้านๆธรรมดาแหละเดี๋ยววันหลังจะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนดินชมว่าทำจะมีความจำเป็นไหมที่เราต้องเปลี่ยนแหมใครขับรถแรงจังไอ้แปะนี่เอง แหม <laughs> แล้วทำไมชมชมผมถึงไม่งามที่บ้าน ผมไม่มีผมเหนื่อยผมไม่มีเวลาที่จะดูแลเอา พอดีรถมอเตอร์ไซค์ก็ เข็นมาจากที่ทำงาน <laughs> เข็นผ่าน ร้านซ่อม เขาว่าเป็นไรน้ำมันหมด <laughs> จริงๆน้ำมันไม่หมดหรอก รถสตาร์ทไม่ติด <laughs> ไม่มีปัญญาซ่อมอายเขาจูงกลับบ้านเรา เลยเหนื่อยหน่อยนะครับผมเหนื่อยหน่อยจูงแล้วกลับมาโอ้ยไกลมากเลยนะ กว่าจะถึงบ้านนี่แหละ <laughs> จูงมาจูงมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอยู่ พรุ่งนี้ไม่รู้จะทำยังไงโอเคค่อยว่ากันพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือเรื่องของพรุ่งนี้วันนี้คือวันนี้ตอนนี้คือตอนนี้ อยากถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับชวนชมถามมาได้ทุกเรื่องชวนชมเรารู้แล้วว่าปุ๋ยนะมันต้องมาถามว่ากิ่งไม่มีกิ่งเล็กใบใบไม่มีกิ่งเล็กไม่มีดอก เพราะว่าปุ๋ยไม่มีนั่นเอง โอเคนะครับผมขอบคุณครับด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ